การที่เราไปวัดนะครับ เราก็มักจะไปไหว้พระ ขอพรหรือไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ขอพร มันมีขั้นตอนมีพิธีการ เทคนิคในการไปไหว้พระขอพร นะครับ วิธีที่ผมจะบอกให้ฟังนั้นเป็นวิธีหนึ่งนะครับ ในหลายๆวิธีนะครับ เพราะว่า เรื่องราวเกี่ยวกับ การไหว้พระเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ มันก็มีตำราหลายต่อหลายเล่มด้วยกัน แต่ละเล่ม ก็มักจะคล้ายๆกันแต่ก็ไม่เหมือนกันเลยทีเดียว ส่วนของผมนี้ก็เป็น ตำราอีกเล่มหนึ่งครับที่อยากจะมาเล่าให้ฟัง ขั้นตอนก็คือเมื่อเราไปถึงวัดหรือไปถึงสถานที่ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ เราก็ควรจะทำจิตให้สงบนะครับ มีสมาธิ ปลุกความเชื่อมั่นความศรัทธาขึ้นมานะครับ เพื่อจะพร้อมที่จะรับพลัง จากพระพุทธรูปหรือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือ นะครับไม่ใช่เข้าไปไหว้ก็คุยกันจ้วเจียว เจียวจ้าวก็เล่นโทรศัพท์คุยไลน์โทรศัพท์มั่ง มือก็ไหว้พระ ข้างนึงอีกข้างนึงก็ถือโทรศัพท์ อันนั้นไม่ใช่ครับมันต้อง มีสมาธิ นะครับ ท่านมันจะสามารถรับพลัง จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาในตัวเราได้นะครับ ที่สองก่อนที่จะไปนะครับกายเราต้องบริสุทธิ์นะครับ การชำระร่างกายนะครับก็คืออาบน้ำ แต่งตัวให้ถูกกาลเทศะนะครับ นอกจาก ภายนอกแล้วเราก็ต้องชำระจิตใจเราด้วยให้บริสุทธิ์ด้วย เพื่อที่ จะไป ไหว้พระไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอพรด้วยความที่ มีความบริสุทธิ์ทั้งใจและกายนะครับอันนี้เป็นข้อที่สอง ข้อที่สามนะครับ การจุดธูป บูชา พระพุทธรูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเราก็ต้องรู้นะครับ อย่างพระพุทธรูปก็ธูป3ดอกอันนี้ก็เป็น รู้กันอยู่แล้วนะครับแต่เทพเจ้าแต่ละองค์ ก็จะไม่เหมือนกัน บางองค์ก็9ดอกบางองค์ก็16ดอกก็แล้วแต่ก็ต้องศึกษา ข้อมูลนะครับแต่ส่วนมากสถานที่นั้นๆ เขาก็จะบอกเอง มีทั้งบทสวดมนต์มีทั้ง ว่าจุดธูปกี่ดอก แล้วเขาก็ทำตามขั้นตอน เพื่อให้มันถูกต้อง นะครับ รวมทั้งการนำของไปถวาย องค์นี้ต้องถวายดอกไม้สีอะไร องค์นี้ชอบผลไม้แบบไหน ก็ทำนองนี้นะครับก็ต้องศึกษา เรื่องนี้ภายในวัดนะเขามีอยู่แล้วภายในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มีบอกอยู่แล้ว นะครับ ข้อที่สี่ก็คือว่าการขอพรไหว้พระเสร็จแล้วก็ต้องขอพร ขอพรพรที่เราขอนี่ก็อย่าไปเบียดเบียนใคร ไม่ใช่ว่าไปขอว่า ให้เจ้านายตาย เราจะได้ขึ้นตำแหน่งแทนไม่ได้ ขอพรก็ต้องขอให้มันสมน้ำสมเนื้อแล้วก็ไม่เกินจริงจนเกินไปแล้วก็ไม่มีใครเดือดร้อน แต่จะเกินจริงบ้างก็ไม่เป็นไรเพื่อความสบายใจขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ก็ได้อันนี้ไม่มีใครเดือดร้อน และข้อสุดท้ายนะครับก็คือเมื่อ ไปไหว้พระขอพร เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วก็ต้องแบ่งปัน คำว่าแบ่งปันคือแบ่งปันความดีแบ่งปันบุญแบ่งปันทานที่เราได้ทำมานะครับแบ่งปันให้คนรอบๆข้างของเรา รวมทั้ง กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้คนที่ตายไปด้วย นั่นก็คือวิธีตามขั้นตอน ในการไปไหว้พระขอพร สำหรับผมนั้นผมจะใส่บาตรทุกเช้า ใส่บาตรเสร็จแล้วผมก็จะไปโพสต์ลงใน Facebook ของผม แล้วผมก็ บอกว่าขอให้วันนี้เพื่อนๆรับส่วนบุญ ไปด้วยนะครับและขอเพื่อนๆมีความสุข ขอให้เพื่อนๆพบแต่สิ่งที่ดีๆนะครับก็โพสต์ไป แล้วก็จะมีคนมาสาธุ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 กันเต็มไปหมดเลยเป็นร้อยๆคน นี่ก็คือการแบ่งปัน ครับทั้งหมดนี้ ก็เป็นเรื่องเป็นขั้นตอนครับในเรื่องของความเชื่อความศรัทธา รับรู้ไว้ก็ไม่ได้เสียหายอะไรใครจะทำตามไม่ทำตาม ก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละคนนะครับ ผม จึงอยากจะเล่าให้ฟังนะครับนำความรู้เหล่านี้มานำเสนอให้ฟัง กันนะครับจากกริชมูเตลูครับผมกริชพลเดชวิสัยครับ